ครับมาดูบรรยากาศเช้าๆนะครับ ที่ร้านตาเกิดพาชิมนะครับ วันนี้ กลับจากตลาดก็ประมาณตี 5นะครับ ขนข้าวของลงเสร็จก็ เตรียมตัวย่างนะครับ เตรียมตัวทำกับข้าว ควันโขมงโฉงเฉงกันเลยทีเดียวนะครับ ปิ้งถ่าลูกค้านะครับ ตั้งแต่เช้า ถ่ายคลิป อาหาร <coughs> หลากหลายนะครับ แต่เช้าๆนะครับ ถ้าบ่เอาเช้าขนาดนี้ก็บ่ทัน บรรยากาศตอนเช้านะครับ ก่อนแจ้งนะครับ ผู้คนก็ยังบ่หลายนะครับ สินค้าก็เตรียมรับกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไว้หลายอย่างนะครับ ส่วนผมก็ปิ้ง ในบ้านเฮ็ดกับข้าวถ่านะครับ ปิ้งกบ ไม้ละ 25 บาท ปิ้งตับไก่ ปิ้งไก่ ปิ้งตับไก่ ย่างปลาดุกนะครับ เผาปลานิลตอนเช้านะครับ มื้อนี้หลากหลายนะครับ เมนูหลากหลาย อยากกินหยังนะครับ มาร้านตาเกิดพาชิมนะครับ ได้กินครับทุกอย่างนะครับ ปลาดุก ผักนางอ่างหญ้านะครับ อันนี้ก็ลาบหมู ก้อยน้ำตกหมูนะครับ ซื้อมาจากตลาด อันนี้ลาบเป็ดนะครับ ถุงละ 20 บาท 20 บาท ปิ้งปลาย่อน ปลาน้ำก่ำ ปลาเนื้ออ่อนนะครับ แถวร้อยเอ็ดนี่ โลละ 80 บาทนั่น ปิ้งขายอยู่หน้าโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะครับ หมกกะแซ่บครับ ปลาย่อน ปลาย่อน ปิ้งหมู ปิ้งกบ หลากหลายนะครับ
แล้วก่อนเอ้ยย้ายมาแล้ววันนี้เอ้ยสิไปดงหลวงบัดนี้
บอ บ้านนี้โดงลงตลอดบ่ย
เพราะมันใกล้แล้วดงหลวง
ตะกี้ว่าท้า
ย้ายเมื่อกี้ย่านี่
ไปแล้ว
ย้ายเมื่อกี้ยานี่ได้เลย
แล้วสิไปอัน สิไปเข้าอุโมงค์ใหญ่นครนี่แล้วแล้วเอาคนแล้วจะไปส่งให้เพิ่นอยู่ขอนแก่นนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นจะได้คนวันที่28เดือนนี้เลยแล้วเพิ่นจะสิเฮ็ดก่อนได้สะแล้วไปมื้อนี้แล้วจักสิได้คิวหรือบ่จักสิได้เฮ็ดหรือบ่หั่นนะ
อ่ะเฮ้ยน้ำมัน 30 เลย แกงอะไร
คนแก่น
ไปนคร
แกงอันหวาย
โอ้
สิไปนครก่อนแล้วค่ะว่าได้เฮ็ดก็คือว่าวันที่28ก็เอาคนไปให้เพิ่นเลย
หวายใส่ไก่ โอ้ยเนี่ยเนาะโอ้ยจะได้ทะคุณนะพาน
คันว่าบ่ได้เฮ็ดนะเพิ่นนัดคิวแล้วสิได้ไปเฮ็ดไหมหั่นนะ
ขอนแก่นก็สิได้ไปเอาอันนั้นเนาะ
ปลาข้อบ่อันนี้น่ะ
เออประกอบ
ขอนแก่นนี่สิได้ไปวันที่ 28
จักบาท
โลละ120 ถุงละโล
คอยเด้อขอนแก่นก็สิได้ไปเอายา
เพราะว่าลายมองไปเนาะเจ๊เนาะ
อยู่ดงหลวงพอไปเอายาอยู่ขอนแก่นพุ่นได้
แกะอย่างดี กินบ่หมดก็ตากแห้งไว้
ขอนแก่นไปเมื่อไหร่เลย
ไกลอยู่ล่ะยังอยู่ไกลอยู่
อันนี้ก็ไปขอนแก่นอยู่ไหน
เอออยู่ได้
เจ้าสิได้ไปมื้อใดสะโก
ไปอีกคนละ
เจ้าสิได้ไปอีกมื้อใด
22วันที่ 22เออก็ไปนัดโตดธรรมดา
เดือนนี้
200บ่
แม่เจ้าจะได้ไปพร้อมกันคือประหยัดแต่ว่าเนาะว่าปืนหมันเนาะ
200 หอยเรือน่ะ
โอ้ยมันพักคนละโมมันนักคนละเวลา
คักแต่ได้มันตุ้ยเมื่อวานน่ะ
เออ ไปพะเนี่ยลูกว่าก็ต้องได้
เหลืออยู่อันเครื่อง
เฮ้ย
ต้นเลิศเพื่อผล
โล
เจ๊
เลิศ
120
อ้อมมัน
ออก
แกะ
คือบ้างนี่แหละ
ก็นำไป
เอออ้อมก็ได้
อ้อมใส่มะเขือคือบ้าง
อ้ อมใส่หยังนี่
มะเขือบก
มันพ่อว่าไปสุดโลดปั๊บเพิ่นสิส่งต่อหมอใหม่ได้บัด
มะเขือบกสุดรสปักอีตู้
ถ้าใส่ตู้เย็นนะเว้นบ่ได้เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่ต้องใส่มันบ่
ถ้าเกิดเลิศ
บ่
ได้ตาย
ผ่าน
ต้องใส่เด้อตังไว้โลด
เพิ่นก็สิไป
ตั้งเงินมัน
เอา
เบิ่งคนที่เลิศบ่ผ่านเพิ่นก็
ตายได้
ซื้อตู้เย็นก่อนว่าจะซื้อมาไว้เลย
สิเอาคนนั้นก่อนแบบนี้นะ
อย่าซื้อว่าตู้เย็นมันยังหนาวอยู่
ซื้อตู้เย็น
จะมีมาเพชรอยู่บ่
ง่าย ซื้อกินว่า
ลวกหวาน
เจ๊จะทาง
ใส่ได้กินได้อะ
เจ๊พี่เจ๊มาพี่
โอ้โหแกนเสียอยู่พุ่น
แม่อยากซื้ออยู่
หาแกนเสียอยู่
เจ๊มาพี่เจ๊เจ๊เจ๊สันจะได้เงินเจ๊นะ
ลืมซื้อน้ำพริกหยวกโอ้จะได้ไปให้
แม่อยากซื้ออยู่อะเอ๊ะจะดู ซื้อมาเว้นกว่า บ่กินก็กินผู้เดียวกว่า
เว้นกันนะหายมา
โอ้ยมาห้องเองเด้อไปกินน้ำเด้
<laughs> มันมีไฟกินก็กินผู้เดียวกว่า
อ บ่มีใครไปกินน้ำในห้องเองทางหน้าไอ้โก้ขออภัย
สิได้
อ่ะนอนสะก้อน
อะไร
200แล้วว่าของเจ๊นี่
เออ
ร้อยอันนี้เอาเลยดิใบ100นะ
เอาแล้วว่าเพื่ออันนี้ของอันนี้
ไม่หยัง
เออค่ะพักนะเออย่าเพิ่น
ไม่รู้แตะหลายร้อยค่ะ
ลวกมันบ่มีได้
เห็นบ่โจ
บ่มีแล้ววะ
ย่าดอกเฮา
มีกันแล้ว
ก็ย่าดอกเฮามาแต่เช้านั่นนี่เนาะ
มันคนบ่หมดได้ก็ได้
อีกสตอรี่ยังไม่ได้
คนเลยละ
ไม่เห็นบอกเพราะนั้นรอบสองนะได้นี่นะ
อยู่ได้รอบเดียวนั้นแล้ว
บอก รอบสองนะได้นี่นะ
ก็ย่าให้จูถ้าเอาได้เดียว
แต่แล้ว เราเธอมาอีรอบหน้าเจ้าก็จะถามเจ้ากันจองเลยนะ
เออ
จักบาทมาเถอะ
ตัวนี้10 บาท
เอาเจ๊เจ๊ผู้มานะเพื่อนเทวดาโป้เท่านั้นแหละ
ตัวขาวนี่มันละห้า ตัวนั้น 10
เงินมาซื้อไว้เลิกกินเซ้ย
ได้เงินหยังเงินมาบ่
เงินเข้า
เงินเข้าเงินมาบ่
เขาเด้
เดี๋ยวเอาเงินมาได้หาผู้บ่ได้เป๊ะได้ ผู้ได้ได้ว่าไปทีบเด้อ
รอบสองนะได้ค่อยนะ อย่างยังมาซื้อ
เอาหมดแล้ว
นั่นลูก
เอาว่าที่แรกเขาว่าจะเอาถุงเลย
ไปมักปลาแดดบอก
ไปมัดปลาแดก
เอ็ดแดดเดียวนะป้าทอด
วันนี้ กัน
จักบาทจักบาทน้ำมัน
ขวดใหญ่นะคะ30 บาทค่ะ จะไปไซส์มือนี่
ไปขับรถแล้ว
บอก
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปป้า
เจ้าเจ้าบอกลาหาเงินซื้อรถกูเจ้ามันจะแก่งูนี่ละงูนี่ละ ซื้อในเด้อซื้อในเด้อใส่ตะเกียบเป็นมือสองเด้อ
ไปเมื่อแล้วไป
หุ่นรถป้า
อันนั้น ซื้อหวานนี่พอกินบ่หมดซื้อลายไม้โพด มาเอาปิ้งโพดไป
ไปใจไป นครบอกดิ ไปนครบอก
โอ้มันนี่มันเมาลงไป
อุดร
มันชุบไปได้แล้วบอก
สุกแล้วเขาต้ม
บ่
เลย
50 บาทเนาะ
อ่า
นี่มันแห้งชื่อเนาะ
เออปิ้งให้มันแห้งมันบ่ฮะ มันแห้งบ่คักเลย ปิ้งหอยเรือ
ไอ้ไข่ว่าเฮืออัน ไข่ว่าเฮืออันเขาเจ้าเห็นแบบซื้อ
<laughs> ตามมาแล้วไอ้ตูมาแล้ว ไอ้ตูมาแล้วแอนแอนไอ้แต่งตัวมายัง แต่งตัวก่อน
มาดูกับความเป็นตาแซ่บเนาะ
ไอ้เลยเป็นมากแตงโมไอ้ปลาชุดนักเรียนเหรอลูกแม่ปลาชุดนักเรียนให้หนูก่อน
ใช่
ไอ้เลยเป็นมากสม
กินก้อยกุ้งเบิ่งดู
บ่เบิ่งเก่านะโคย
เออ <laughs> อันนั้นตัดกันนะตัดตอน <laughs> มากินข้าวน้ำกันก้อยกุ้งเต้น
กุ้งเต้น
กุ้งเต้น
เต้นอะไรนี่
แดนเซอร์ก็อยู่ที่สามมื้อแล้วมื้อนี้นะกินก้อยกุ้ง <laughs> สามมื้อแล้ว
เดี๋ยวเลิกเอ็นโทรเบอร์โทรตู้
เบอร์โทรเองบอก
จ้ะ ค่าปลาทูจ้ะ
ครับ
10 บาท
10 บาทครับเดี๋ยวทอนให้
เฮ้ยมันจะชื่อได้เบอร์เพิ่มนี่เอ็นโทรเข้าของโทรลงไปจะได้
โทรมา082เด้อเด้อ
ผมว่าหมอเขาคือบ่ใส่อันแบบ เล่นไลน์เล่นเมสเซนเจอร์ด้วยนะ
เออมัน
จังอินเท
47
เป็นกลุ่มเป็น กลุ่มบ้านด่านนะ
988
มันนี่ก็ได้หลายกว่า
คุณใหญ่
หมอตินเอาหมอตินมาอยู่มาหากำลังกินข้าวอยู่
หลายตุ้มเลย ตุ้มเจ้าที่หลาย
อืม
นะ
จ้าจ้าเห็นแล้วเลย
มาแล้วมาก็ได้ทุกอย่างมาละ
โอ้ยคันมันยังบ่อิ่มเชยสิกินน้ำอยู่
เฮ้ยลองเบิ่งจะคำ
คนมันยังอิ่มหรอกครับ
อืมอิ่มแล้ว
อร่อยเอ้ยมาละอันนี้นะมันสิแก้โรคเบาหวานได้เลยเอ้ย
มันยังเฮ้ยมาละ
ข้าวกินได้ขี้นกเนี่ย
อ๋อมันคือยอดเนี่ย
อันนั้นเลย
มันขึ้นมาละไง
ถ้าสมมุติว่าเพื่อนโทรมาถาม
ออกอายุ
รู้จักบ่หมอประจำบ้านหมอประจำมัน บ้านหมอประจำครัวเรือนเจ้านะแม่นไผ
ค่อยจะเฮ้อแล้วนะค่ะเพิ่นบ่ได้มาไกลเห่าเนาะลูกเอ้ย
ให้ตัวรู้จักว่า
หมอ
หมอประจำบ้านคนที่หนึ่งนายแปงวงศรีชา
บ่
คนที่สองนะหมอกุ้งหมอสยาพัฒน์เขาตัวบ่ชื่อจริงเพิ่นก็ว่าพอออกกุ้ง
อ๋อ
โอ้
เออแล้วกับหมอคนที่สามนะ คุณนายแพทย์เตชินเด้อเด้อนายแพทย์เตชินอยู่โรงพยาบาล
เออมื้อนี้สิ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับที่มาใช้บริการร้านตาเกิดพาชิม นะครับ เป็นร้านสวัสดิการ
ที่หนาวอีกแล้วได้
รับรูดบัตรสวัสดิการ
อันนาวโลกก็ซื้อเป็นยาวอะไร
ใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ ปีนี้ก็
ก็ได้หวาย
คือสีโชคดีอยู่นะครับ เพราะว่ารัฐบาลสีต่อให้อีกนะครับผู้ที่
ท่านนะชักไปน้อยหมา
ยัง
ไว้น้อยมันคุ้มแค่ซักไป
ไม่ได้สมัครใช้สิทธิ์นะครับพรุ่งนี้นะครับ มื้อวันที่ 16 นะครับตั้งแต่เช้านะครับ ก็ สมัครใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะครับ มีรัฐบาลจัดตั้งงบมาให้อีก 5 ล้านรายนะครับ ก็ต้อง ตื่นแต่เช้านะครับ วันนี้นะครับหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่มาใช้สิทธิ์มาใช้บริการร้านตาเกิดพาชิมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ติดตาม ช่อง YouTube ของตาเกิดพาชิมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม